คน 90% ไม่รู้ว่าของเหล่านี้ในภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าอะไร ตอ ตอ มีด ซอกเหลียวตอ ซอกเหลียวตอ มีดพลาสติก คิบกวง คิบกวง หลอด เตอ เตอ ตะเกียบ ถ้าเป็นตะเกียบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งไปก็เรียกว่า เจ็กชื่อแสเตอ เจ็กชื่อแสคือใช้หนึ่งครั้ง ละเจ็ก ละเจ็ก เทียน แตปัว แตปัว ถ้วยน้ำชา แตฮู้ แตฮู้ กาน้ำชา ปัว ปัวคือจาน ทีนี้จานกระดาษ จั๋วปัว จั๋วปัว อันนี้คือ หุยปัว หุยปัว จานเซรามิก จานใหญ่ ตั๋วปัว ตั๋วปัว จานใหญ่ โซ้ยปัว โซ้ยปัว จานเล็ก หุยอั่ว หุยอั่ว ชามเซรามิก ถ้วยเซรามิก เจ้าโป๋ เจ้าโป๋ ผ้าที่เช็ดในครัว แต่ถ้าผ้าเช็ดโต๊ะจะใช้คำว่า เฉิงโป๋ เฉิงโป๋ ผ้าเช็ดโต๊ะ สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันเน้นสนทนาอย่างเดียว สามารถทักอินบ็อกซ์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ